การแข่งขันครั้งสำคัญเพื่อหา แปด คนสุดท้ายของ the Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดใกล้เข้ามาทุกวินาทีครับ และตัวแทนจากทั่วทั้งประเทศก็ต้องเรียนรู้และฝึกฝนทักษะในการเป็นนักร้อง หนึ่งในนั้นก็คือการเรียนการแสดงครับ
เบาธรรมดาธรรมดานะครับ
ตอนแรกผมนึกว่า acting เนี่ยจะมาให้เล่นละครฮะแต่ว่าส่วนมากที่ครูเขาสอนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอยู่บนเวทีฮะการทำยังไงให้มีสติแล้วแก้ไขยังไงไม่ให้มันลนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าสมมุตินะครับ ปลายปีปลายปีเข้าไปแล้วพยายามจะดึงเขาถูกไหม
ที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นตอนแรกค่ะ ให้รีแลกซ์ให้เล่นปี่ให้อะไรอย่างเงี้ยให้เราผ่อนคลายไปในตัวไม่เครียดด้วยค่ะ สนุกดีแล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนๆพี่ๆ
ปี่เล่นอะไรเนี่ยผมไม่ไม่รู้เลยว่าเอามาใช้ได้ยังไงมันไม่ถามเพื่อนไม่ถามผมก็ไม่ถามไอ้พี่เขาแบบโกง
ฝั่งนี้ไป เดี๋ยวนะทำไมรุนแรงกันอย่างนี้อ่ะ
ชอบ ชอบที่ให้เล่นเกมอะค่ะ ที่ว่าให้นั่งเป็นวงกลมแล้วก็เอามือขึ้นมือลงอะค่ะ
โดนยางโดนยางโดนแล้วบอกเลยว่าโดนจะได้หยุด
ทำให้เรารู้ว่าเออฝั่งตรงข้ามเขาคิดอะไรอยู่รู้สึกยังไงเราก็กระโดดไป
เราเล่นเราทำอะไรกันบ้างเมื่อกี้ ใครอธิบายได้บ้าง
ก็ไม่รู้นะพี่เพราะว่ากระโดดไปกระโดดมาหรือว่าใช้ในการหลบเสียงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าสตินี่สำคัญที่สุด นะครับสติแล้วผ่อนตัวเองปล่อยความเป็นเด็กในตัวเองออกมาสนุกไปกับมันสนุกในสิ่งที่ตัวเองทำ
ที่ชอบเป็นพิเศษก็เนี่ยค่ะอันสุดท้ายที่ให้เดินมันชัดอะค่ะ
ทีนี้ลอง imagine ดูว่าข้างล่างเราเนี่ยมีกระจกอยู่เรายืนอยู่บนกระจกแล้วมีอีกคนหนึ่งคือตัวเราเนี่ยอยู่ข้างล่าง ผมจะบอกว่าถอนลากให้คุณปล่อยทุกอย่าง แล้วเดิน ปล่อยลากนั้นแล้วเดิน
ใช่ที่เดินมันรู้สึกมันได้อะไรเยอะอะคือมันนิดเดียวแต่แบบมันได้ในเรื่องของความมั่นใจความเข้าใจเกี่ยวกับเลือกที่จะแบบ concentrate หรือว่าสนใจกับอะไร
เพราะว่าในการที่เราจะเดินบนเวทีที่เราจะเล่น stage เวลาเดินก็ต้องมีจุดมุ่งหมายว่าจะไปทางไหนยังไงครับ
หลังจากการเรียนการซ้อมสำหรับการแข่งขันครั้งสำคัญครั้งนี้จบลง ก็มาถึงวันชี้ชะตา วันที่ตัวแทนทั้ง ยี่สิบสี่ คนจากทั่วทั้งประเทศ จะต้องแสดงผลงาน ความสามารถ และศักยภาพในตัวเองให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะก้าวขึ้นสู่เวทีแห่งดวงดาว ที่คนนับหมื่นต่างฝันที่จะขึ้นไปยืนอยู่บนจุดนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปร่วมลุ้นกับการแข่งขันเพื่อค้นหา แปด คนสุดท้ายของ the Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ด
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นไม่รู้ว่ามันใกล้แล้วอะตุบๆข้างในนี่แบบปั่นป่วน
ตื่นเต้น ก็แบบว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดค่ะทำให้ดีที่สุด
ก็มันก็ถึงแล้วอ่ะตื่นก็ตื่นเต้นนะคะแต่ก็ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นมากขนาดนั้นเพราะมันยังไม่เห็นเวทีอะไรอย่างนี้
ความตื่นเต้นมันก็มีแต่ว่าเราพยายามแบบเหมือนว่าไม่ได้คิดถึงตรงนั้นคิดว่าจะจะร้องแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นตัวเองที่สุด
ตื่นเต้นค่ะแต่หนูไม่อยากตื่นเต้น ใช่เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเป็นอุปสรรคของหนูไงคะ
ตอนนี้ครับ ตื่นเต้น ที่เราก็ตกรอบไป <laughs> ร้อนกลัวมันกลับมา
บรรยากาศเดิมๆครับที่เคยผ่านมาก็ชินครับแต่ว่าความตื่นเต้นมันเหมือนแบบมันเป็นการประกวดที่มาทุกครั้งมันก็ตื่นเต้นทุกครั้งอะครับมันมันเหมือนมันหลีกไม่ได้อะกับความตื่นเต้นนะครับ
ก็ ตื่นเต้นตรงนี้ให้หมดครับแล้วก็พกแต่ความมั่นใจเข้าไปในห้องครับ
ยังโอเคค่ะแต่ว่ากังวล เรื่อง ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหวัดค่ะ วันนี้ก็เลยหนักกินยาไปหลายเม็ดเลย
ตื่นเต้นครับ นิดนึง <laughs> ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ต้องใกล้ถึงเวลาก็แบบมีตื่นเต้นบ้างแต่ว่า เตรียมตัวพร้อมแล้วครับ
ตื่นเต้นครับแล้วก็อยู่ยี่สิบสี่คนแล้วอยู่ดีต้องไปเหลือแปดคนอย่างเงี้ยมันก็หายไปใจหาย
ตอนนี้ไม่กลัวอะไรแล้วค่ะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะปล่อยให้มันไปตามอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเราดีกว่า
สิบเลยครับมั่นใจก็ถ้าคนเราไม่มั่นใจทำอะไรมันอยากทำอีกทีทำอีกทีมันไม่มีคำว่าขออีกทีให้กับผู้ชนะครับ คุณต้องทำให้ดีที่สุดครับ
เยอะเป็นประวัติการณ์ นะครับ นะคราวนี้มันก็ต้อง ต้องแข่งขันเอาละเอาจริงคราวนี้ก็ของจริง รอบนี้เป็นรอบสำคัญที่สุดในชีวิตเลยนะครับว่าใครจะได้ไปและใครจะไม่ได้ไป โชว์ของอาวุธทุกอย่างที่มีคุณภาพทุกอย่างให้พวกพี่เห็นเราจะพาพวกคุณไป เราจะพาไปโดยที่ประชาชนยอมรับทุกคนที่ไปประชาชนต้องรักต้องเชื่อ ต้องศรัทธาพวกคุณ ขอให้ทุกนาทีของคุณทำให้พวกพี่มีความสุขขออวยพรให้ทุกคนโชคดีครับ
ก็วันนี้นะครับวันสำคัญของทุกคนนะครับพี่ก็คงจะไม่พูดอะไรมากนอกจากจะบอกว่า ขอให้คุณร้องเพลงอย่างมีความสุขเมื่อคุณร้องเพลงอย่างมีความสุขคนฟังจะสุขไปกับคุณ โชคดีครับ
เราไม่สามารถเอาไปได้หมดทุกคนนะคะ เราเอาพวกคุณไปได้แค่แปดคนเท่านั้น ดังนั้นในแปดคนนี้เนี่ยก็คือคนที่ เหมาะสม โดยองค์รวมแล้ว ดูเป็น the Star มากที่สุด ไม่ว่าจะ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม งั้นคิดว่าทุกคนเตรียมตัวมาดีมากแล้วก็พร้อมมากๆหลายๆปีที่ผ่านมาเห็นว่าปีนี้เป็นปีที่ทุกคนพร้อมกันจริงๆมงกุฎมีอยู่อันเดียว ดังนั้นเนี่ยมันไม่สามารถจะเป็นสิบแปดอันได้นะฮะเพราะอันนั้นน่ากลัวเกินไป ดังนั้นทำให้ดีที่สุดมีความสุขที่สุดทำให้เราชื่นชอบให้มากที่สุด ให้เห็นแววของคุณให้มากที่สุด
ไม่อยากเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว
หนูเคยแข่งรายการอื่นมาก่อนค่ะ รายการทูทังโก้ค่ะ
ที่ไปรักเธอไม่ทันจะรู้ตัว
ผลงานใช่ไหมคะ โฆษณาเช่นเป็นโฟมล้างหน้า แล้วก็ปั๊มน้ำมันหลอดไฟค่ะ แล้วก็น้ำยาบ้วนปาก แล้วก็มีบัตรเครดิตค่ะ ถ่ายก่อนมาแข่ง
หยุดรักเธอ
แม่ก็ชอบค่ะ เหมือนแม่ชอบดูนักร้อง เหมือนชอบดู อยากเห็นก็อยากเห็นลูกไปอยู่บนหน้าจอทีวีบ้าง แล้วอีกอย่างพอทำมาได้มันก็เป็นเงินที่เราทำได้แล้วก็ภูมิใจค่ะ
อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มันใจไม่รู้ต้องทำยังไง ไกลกันไม่สักครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวายตัวของฉันควบคุมไม่ได้เมื่อสุดท้าย หัวใจมันรักเธอ
ก็ถือว่า ดี กว่าข่าวที่เจอกันคราวแรกกวางกวางพัฒนาได้ได้ได้เห็นอย่างเด่นชัดที่ชอบนะครับตรงที่สามารถใช้เพลง control เสียงแบบเบาๆของเราเนี่ย ได้ตรงโน้ตทุกตัวแต่สิ่งที่กวางต้องไปปรับปรุงก็คือว่ามือใช้เยอะมากเกินไป อันนี้มันใช้โดยไม่ไม่รู้ว่าจะใช้เพราะว่าเขินหรือใช้เพราะว่าประหม่าอย่าอย่าให้คนดูจับได้ว่ากวางกำลัง ไม่มั่นใจ
เป็นคนแรกออกมาร้องเนี่ยนะครับน่าจะรู้กันอยู่ว่าเรื่องความเครียดและความเกรงเนี่ยมันเป็นศัตรูของทุกๆคนอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่ต้องใช้พลังเยอะเสียงสูงเนี่ยมัน กวางจะ control ไม่ได้แต่จุดดีนะครับของกวางวันนี้คือ วันนี้ในตึก GMM เนี่ยผมว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในตึก GMM วันนี้เชิญครับ
เอ้ยฉันอยู่ในตึกนี้เหมือนกันนะ
เรียนอยู่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาลัยมหิดลค่ะเรียนเอกขับร้องไทยค่ะไทยเดิม
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล
ตอนแรกไม่ชอบการร้องเพลงเลยคุณแม่ร้องก็จะวิ่งออกมาร้องไห้มีช่วงหนึ่งที่โดนทำโทษเป็นนักกีฬาค่ะก็จะวิ่งวันละสิบรอบแต่ก่อนถ้าใครขี้เกียจก็จะให้ออกมาร้องเพลงก็แบบวันนั้นขี้เกียจมาก ก็เลยอยากร้องเสร็จแล้วอาจารย์ที่เป็นโค้ชค่ะเขาก็เลยจับส่งประกวดนะคะเขาเริ่มเริ่มเริ่มได้รางวัลเริ่มทุกคนมีคนเริ่มชมเริ่มอะไรก็ก็เริ่มเริ่มหันมามองตัวเองค่ะว่าเราชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุด วันเวลาในไว้ นานเท่านาน ก่อนเธอ ต้อง ไป
ก็มาตรฐานตาลก็ เป็นตาลพี่ยังชื่นชมในแก้วเสียงที่ที่มันใสแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ตาลไปเพิ่มก็คือว่า movement บางอย่างมันไม่ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นคือบางทีเราทำแล้วมันเลยกลายเป็นน่ากลัวบางอย่างมันอาจจะเบากว่านั้นความเจ็บปวดมันไม่ไม่หนักเสมอสำหรับการการแสดงออกนะครับรู้สึกไปปรับปรุงแต่นอกนั้นก็ภาพโดยรวมพี่ก็ชอบมากครับ
คิดหนักมากเลย ถ้าพาไปแล้วรูปลักษณ์อย่างเงี้ยจะทำให้คนเนี่ย ข้างใครได้ไหมเนาะ แล้วไอ้ตอนหยุดเนี่ยฉันกลัวมากเลยเหมือนตอนผีเสื้อสมุทรหยุดนะอภัยมันมีอย่าหนีฉันไปไหนอะไรอย่างเงี้ยอันตรายทีเดียวอยากให้ผอมยังไงวันจะดาดสวยขึ้นอ่ะขอให้โชคดีแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ